งานเข้านะคะ คุณทำอะไรบ้านฉัน
เจ้านั่นแหละอบไส้กรอกไว้แล้วไม่เอาฟอยล์ออก
<laughs> แล้วคนเลยแล้วทำไมคุณไม่เอาออกคุณเห็นแล้ว
น้ำมันที่อยู่ข้างล่างก็ลงไปเลยค่ะไหม้บ้านเลยเลยค่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าห้ามอบไส้กรอกนะคะ สวัสดีในเช้าวันหยุดนะคะเพื่อนๆมื้อนี้บ่เฮ็ดหยังดอกค่ะถูบ้านค่ะเมื่อวานนี่ก็ดูดฝุ่นไว้เรียบร้อยนะคะ ดูดฝุ่นไว้เรียบร้อย เสียงดัง ๆ นี่คืออะไรนี่คือบรรยากาศในการทำอาหารเช้าให้ลูกที่ไม่ค่อยมีบ่อยนักนะคะทำอาหารเช้าอาหารเช้าฉันเสร็จก็มีนะคะ นี่คืออะไรเนี่ยสนามเด็กเล่นเลยเนี่ย สนามเด็กเล่น เลิกงานก็ยังเจอเด็กนะคะ วันหยุดเขาก็ยังเจอเด็ก ขาดเด็กไม่ได้ เที่ยวค่ะเดินเที่ยว นี่นะคะ กิจกรรมในวันหยุดของเราก็จะประมาณนี้ Hopp i snøen, kan du det? Da. Da. Her. Her. Ja, hopp. En, to, tre. To, tre. อุ้ยโอ้ย ไม่แม่ย่าเราก็มานะคะ พาหมามาเดินค่ะ แม่ย่าเพชรมานะคะ Ja, bare hoppe, kom igjen. เราก็จะทักทายแม่ย่าสเก็ตนะคะ แต่ว่าผู้คน ไม่ได้มาเล่นนะคะ เพราะว่าสเก็ตมันแฉะแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ปิ้งย่างนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ก็พรุ่งนี้ก็เปิดเรียนวันแรกนะคะ เพราะว่าหยุดหน้าฤดูหนาว ไฮยาไฮยาโอ้ยโอ้ยโอ้ยจิกเดบรา อืมทางนี้ก็ใช้ได้นะคะ น้ำแข็งก็เริ่มหมดแล้วปั่นจักรยานมาได้ก็เดินเล่นตามหมู่บ้านค่ะสำรวจถนนหนทางนะคะ เส้นทาง เดินเล่นไปค่ะ โอ้อากาศวันนี้น่าจะประมาณหนึ่งองศานะคะ เพราะว่ามันมีลมด้วยก็เลยรู้สึก หนาวหนาวเย็นเย็นๆอะไรเงี้ย เราก็พาเด็กเล่นค่ะ เดินเพื่อที่จะสูดอากาศนะคะ <laughs> แม่เขาเอาถุงมือมาให้ผิดนะคะ ที่จริงมันต้องเป็นถุงมือหน้าหนาวหรือไม่ก็ถุงมือหน้าฝนแล้วก็ต้องใส่ชุดฝนนะคะ เขาถึงจะได้ไม่เปียกค่ะ แต่นี่เปียกปอนกันค่ะ พากันหนาวแล้ว เดิน กลับกันการใส่เสื้อผ้านี่สำคัญมากเลยนะคะ นอร์เวย์ถ้าเราพลาดแล้วก็พลาดเลยนะคะ อย่างแม่ย่าเพชรนี่เขาก็มองตรงถนนอ่า du må stoppe bilen kommer stopp แม่ย่าของเพชรนี่ เขาก็คิดว่าไม่มีน้ำแข็งนะคะ แต่ที่ไหนได้มีนะ อืม ก็มา แต่ที่ไหนได้มีน้ำแข็งค่ะ ต้องเดินระวังนะคะชี <laughs> นี่ถนนนี้ก็ น้ำแข็งเยอะนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มหายเพราะว่ารถวิ่งนั่นเอง ดูบ้านหลังนี้สวยนะคะ หิมะยังเต็มหน้าหมู่บ้านเลย แอปเปิล ที่เพชรมาถ่ายบ่อยๆนั่นแหละค่ะ ต้นแอปเปิลของเขาฮบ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 ก็แม่น ฮบฮบฮบ เดินเที่ยวก็ได้คอนเทนต์นะคะ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศบ้านเมืองที่นี่นะคะ ตอนนี้ฝนไม่รู้จะลงมาหรือเปล่า อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ไหนดูรูดทำไม <laughs> มีการโกหกด้วยป้าเพชรรถมาว่าสั้น <laughs> เขาก็เลยบอกว่านี่ไงรถ <laughs> อย่า ไหนเฮ้ยสกุต ทุนละบุก เห็นไหมคะ น้ำแข็งก็ละลายนะคะ ถ้าแข็งแบบนี้เราก็ปั่นจักรยานได้
Det er just.
เรดเฟมคนละจานนะคะ เด็กเล็กก็ฝั่งโน้นนะคะ เด็กโตฝั่งนี้ งานเข้านะคะ คุณทำอะไรบ้านฉัน
เจ้านั่นแหละอบไส้กรอกไว้แล้วไม่เอาฟอยล์ออก
<laughs> แล้วคนเลยแล้วทำไมคุณไม่เอาออกคุณเห็นแล้ว
น้ำมันที่อยู่ข้างล่างก็ลงไปเลยค่ะไหม้บ้านเลยเลยค่ะ
เรื่อง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าห้ามอบไส้กรอกนะคะ
อย่ามา
ในที่สุดเราก็ได้ทานแล้วนะคะ ไก่ในตำนานค่ะ เสียงสัญญาณไฟไหม้ดังขึ้นนั่นเองตื่นตระหนกตกใจจริงๆ ก๋วยจั๊บก็แซ่บหลาย
เพื่อนกลับหมดแล้วนะคะ เราก็จัดการครัวเลยค่ะ จะได้พักผ่อนนะคะ ไม่ใช่สิ จะได้กินต่ออะไรประมาณนี้ ไก่นะคะ อบไก่ นี่ก็ไม่ใช่สาเหตุนะคะ เมื่อวานอบไส้กรอกค่ะ แล้วลืมเอาน้ำ ลืมเอาน้ำมันออกนะคะ หมายถึงกระดาษที่รองน้ำมันออก แล้วก็เพื่อนก็ไปอบไก่ต่อค่ะ ผลปรากฏว่า ควันขโมงโฉงเลยค่ะ แล้ว สัญญาณกันขโมยนะคะ มันก็เลยดัง ก็เลยเป็นเหตุให้ เราต้องวิ่งกระจายค่ะ สามีอยู่ลอนดอนก็โทรมานะคะ เพราะว่ามันลิงก์ใส่โทรศัพท์เขาแล้วก็เพชรก็คุยกับอ่า เขาจะมีศูนย์อะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยเพชรก็บอกอ๋อพวกเราทำ อาหารแล้วควันขึ้นอะไรเงี้ยทุกอย่างโอเคใช่ไหมเขาบอกก็บอกทุกอย่างโอเค ก็คือจบเราไม่ต้องเสียตังค์นะคะ แต่ถ้าเกิดรถดับเพลิงมานะคะ เราต้องจ่ายค่าเสียเวลาห้าพันโคนนะคะห้าพันโคน <laughs> รอดไปรอดไป น้องออมนะคะ น้องออมต้องเป็นคนจ่ายเพราะว่าเป็นคนทำ
งานบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอเวลาพักผ่อนก่อน
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.